รู้รักภาษาไทย
ตอน สวน-สวนครัว ก้าวแต้มไปไหนมาเหรอ ยิ้มมาเชียว
ก็ไปเที่ยวเดินเล่นในสวนมะม่วงของพี่เก่งพี่ก้อยเผื่อโชคดีจะเจอหนูสักตัว
บ้านเรามีสวนมะม่วงด้วยเหรอ ฉันเห็นคุณพ่อพี่เก่งพี่ก้อยปลูกเอาไว้ต้นเดียวเท่านั้น
นั่นเขาไม่เรียกสวนหรอก ก้าวแต้มเข้าใจผิด สวนมะม่วงนี่ เขาต้องปลูกมะม่วงไว้เยอะๆ อาจปลูกไว้ขายด้วย
อย่างเช่นที่บ้านสวนของคุณย่าพี่เก่งพี่ก้อยใช่ไหม มีสวนทุเรียน สวนมะม่วง
ใช่ คุณย่าปลูกทุเรียนมะม่วงไว้เป็นจำนวนมากๆ จึงเรียกว่าสวนทุเรียน สวนมะม่วง
แล้วที่ป้าแม้นแกปลูกพริกมะเขือข่าตะไคร้ไว้หลังบ้านล่ะเรียกว่าอะไร
นั่นเขาเรียกว่าสวนครัว เพราะปลูกพืชผักเอาไว้หลายๆอย่างสำหรับกินเองในบ้าน ไม่ใช่ปลูกต้นเดียว
อ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะถ้าปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆจึงจะเรียกว่าสวนปลูกไว้ต้นเดียวนี่ไม่ใช่สวน
สวน หมายถึงบริเวณปลูกต้นไม้ไว้เป็นจำนวนมาก เช่น สวนทุเรียน สวนมะม่วง สวนมะพร้าว สวนครัวหมายถึงบริเวณที่ปลูกพืชผัก เช่น พริก มะเขือ ข่า ตะไคร้ โหระพา ปลูกไว้กินเองในบ้าน
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษาไทย